สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่า พลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีกันย์จะเป็นพลังงานไพ่อะไรกันคลิปวิดีโอวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกด้วยว่านะคะราศีไหนคือคู่แท้คู่มิตรของชาวราศีกันย์และราศีไหนคือคู่วิบากกรรมของชาวราศีกันย์เพื่อที่จะได้ guideline ให้ชาวราศีกันย์ไปตามหารักแท้ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะคะแล้วเราก็มาดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เรื่องราวความรักชาวราศีกันย์จะเป็นพลังงานอะไรกันบ้างนะจ๊ะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะของชาวราศีกันย์เป็นพลังงานไพ่ของสี่เหรียญ สี่เหรียญเป็น energy ของการ save ตัวเองการเห็นคุณค่าในตัวเองการที่คุณอาจจะเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแบบปลอดภัยสบายใจแบบนี้ก็ได้นะคะถือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ดีของชาวราศีกันย์เลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูว่านะคะอะไรคือเรื่องราวของชาวราศีกันย์ที่ทำให้ได้พลังงานไพ่นะใบแรกเป็นสี่เหรียญแบบนี้เนาะนะคะไม่น่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์เก็บตัวนะคะยกเว้นคนเจอปัญหาจริงๆช่วงนี้นะคะถ้าจากคลิปเดือนที่แล้วน่าจะเจอปัญหาเรื่องอะไรรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมเดี๋ยวดูว่าเดือนนี้อะไรที่ทำให้ชาวราศีกันย์ได้พลังงานไพ่ของสี่เหรียญสี่เหรียญจริงๆมันจะแปลถึงการจับผิดคิดลบหึงหวงโป๊ะแตกสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เห็นไม่ตรงกันอันนี้ได้ด้วยนะคะพลังงานไพ่ของสี่เหรียญเนาะ พลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะเป็นพลังงานไพ่ของสองเหรียญสองเหรียญคือ energy ไปไปกลับกลับไม่ชัดเจนพลังงานไพ่เป็นควีนถือดาบนะชาวราศีกันย์อาจจะอยู่ในพลังงานของการที่อารมณ์ไม่ค่อย ปกติอยากเคลียร์อยากไฟ หรือนะคะคุณต้องการจะตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งควีนถือดาบคือพลังงานในลักษณะของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแถมในพลังงานนี้เวลาขึ้นมา2ใบนี้เนี่ยอ่านได้เลยว่า1คุณเจอความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับ นะคุณอยากเคลียร์คุณรู้สึกหงุดหงิดจิตใจคุณอาจจะเริ่มมีปัญหาด้านความขัดแย้งคุณอาจจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ด้วยพลังงานไพ่ของคุณเป็น The Fool ค่ะความรักความสัมพันธ์ที่มันดูเป็นไลฟ์สไตล์เพื่อนไม่ค่อยมั่นคง ไม่มีพันธนาการผูกมัดซึ่งกันและกันพูดง่ายๆว่าเขาจะมาเมื่อไหร่เขาจะไปเมื่อไหร่แบบนี้ก็ได้นะคะพลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ9เหรียญ9เหรียญจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันย์โดยตรงเลยหรือนะคะคนเกิดในเดือนกันยายนก็ได้บางคนไปดิวกับชาวราศีสิงห์ที่เกิดสักช่วงประมาณต้นเดือนนะคะก็จะเป็นกลุ่มชาวราศีคนที่เกิดในเดือนกันยายนแบบนี้ก็ได้ด้วยพลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะนะคะเป็นไพ่ของ5เหรียญ5เหรียญเป็น energy ของนะคะการเดิน รักเราไม่เท่ากัน การเลิกลานะคะหรือการยอมแพ้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเรียบร้อยแล้ว อยู่ในสภาพการที่คุณอยู่ในภาวะของความคือ5ดาบเนี่ยมันเครียดมันคิดมากอยากตัดสินใจแต่ก็คิดมาก หาทางออกไม่ได้5ดาบเวลาขึ้นคู่กับไพ่ความคิดมากอื่นๆนะมันจะกลายเป็นลักษณะของความซึมเศร้าได้ แต่อันเนี้ยมาอยู่ในภาวะที่คุณอาจจะมีความรู้สึกเช่น9เหรียญมันบอกถึงอะไร คือชาวราศีกันเป็นคนที่ อารมณ์จะเป็นผู้หญิงมากสักหน่อยนะคะเรียกว่านะคะ จับผิดคิดโลภหึงหวง คิดมาก detail เยอะรายละเอียดเยอะจะเป็นชาวราศีกันเลยนะแต่คุณก็จะมีความที่แบบเป็นผู้หญิงสวยแล้วรวยมาก ฉันคือดีพร้อมในทุกอย่าง แต่ทำไมฉันต้องมาร้องขอความรัก ต้องมานั่งเครียดเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมคนเจ้าชู้ หรือในตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณเจอคืออะไรที่แปลว่าไปไปกลับกลับไม่ชัดเจน เริ่มมีตัวดีกับตัวมารเนาะนะคะอยู่ในตัวเองประมาณนี้ค่ะตัวดีกับตัวมารทะเลาะกันเองอยู่ในตัวเราแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ทำให้ชาวราศีกันย์อยู่ในเอจี้ไพ่ของสี่เหรียญมันอาจจะถึงเวลาที่คุณอยู่ในภาวะที่ เคยปิดหูปิดตาเริ่มอยากรู้อยากเห็นนะคะอาจจะแบบว่ากดดันกดความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้ไม่ได้แล้วนะคะโมเมนต์แบบนี้นะคะกับ2ฉันเริ่มเห็นนะคะเริ่มอยากเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้น อยากยืนอยู่ในนะคะพื้นที่ที่ตัวเองมีความปลอดภัยแบบนี้ก็ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่5ใบนะคะที่มาบอกในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันในเดือนนะคะกุมภาพันธ์นี้แนวโน้มโมเมนต์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ เป็นพลังงานไพ่ของ Tower ค่ะ Tower คือ Energy ไพ่ของความขัดแย้ง การเลิกลา คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะเลิกลากับใครสักคนแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่ของคุณเป็นพลังงานไพ่9คทามันเป็น energy เกี่ยวข้องกับคนไกล หรือคนมีพันธะหรือคนมีพันธะเก่าพันธะเดิมแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ Energy นี้ก็เข้ามาในความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ พลังงานไพ่เป็น World ค่ะนะค่อนข้างจะชัดว่าเป็นคนไกล หรือเป็นชาวต่างชาตินะ เพราะไพ่ World เนี่ยก็เป็นไพ่ของชาวต่างชาติ คนมีชื่อเสียง หรือคนที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศ หรือคนที่มีเรื่องระยะทางเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแปดดาบค่ะ เครียดเห็นไหม เครียดคิดมากดราม่าเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วเวลาแปดดาบขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ปาจะบอกว่ามันน้อง Devil เลยมันคือกิเลสคือตัณหาคือความรักคืออะไรที่อาจจะไม่ถูกต้องตามศีลธรรมแต่แปดดาบเนี่ยจะบอกถึง Devil ที่ผิดหวังในความรักอะมันเป็นเรื่องของความผิดหวังมากกว่าที่จะแปลว่าเป็นเรื่องของความสมหวังในความรักความสัมพันธ์และใบสุดท้ายค่ะขึ้นมาเป็น Hangman ไปต่อหรือพอทีเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณน่าจะอยู่ในพลังงานของการที่มีเรื่องดราม่าความรักความสัมพันธ์รักๆเลิกๆไปไปกลับกลับคนมีพันธะนะคะการอยากจะตัดสินใจในเรื่องของความที่มัน นะคะลุงลังในชีวิตเนาะนะคะเรียกว่าความลุงลังในชีวิตนะคะจะไปต่อพอทีออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้คุณอาจจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ save ตัวเองอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหรือในอีกมุมหนึ่งก็คือคุณอยากจะไปรู้ไปเห็นเพื่อนะคะหาคำตอบให้กับตัวเองนะคะหาคำตอบให้กับตัวเองว่าฉันควรจะเดินหน้าหรือหยุดความสัมพันธ์นี้เอาไว้ดีเดี๋ยวเรามาขยาย Hangman ดูสักนิดหนึ่งค่ะว่า Hangman ออกมาบอกอะไรในเรื่องของคุณนะคะ Hangman เนี่ยเป็นพลังงานไพ่ของความกดดันเป็นพลังงานไพ่ของการไปต่อหรือพอทีเป็นพลังงานไพ่ที่นะคะค่อนข้างจะทำให้คุณ มีพลังงานแบบอดทนไหมประคับประคองไหมนะคะรอดูสถานการณ์ก่อนไหมทั้งๆที่คุณเครียดมากเลยนะ <laughs> ทั้งๆที่คุณเครียดมากเลยนะใบแรกค่ะของ Hangman เป็นพลังงานไพ่ของ Death Death คือความเครียดความคิดมากการรอเวลารอวาระรอโอกาสในเรื่องที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจมันอาจจะเกี่ยวข้องกับ3คน3ความเจ็บปวดสะเทือนใจบางคนบางท่านชาวราศีกันย์อาจจะเจอเหตุการณ์ที่มารู้เอาทีหลังแบบนี้ได้นะคะแล้วคุณก็อยากจะตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้แต่นะคะคนคนนี้น่าจะอยู่ในสมองของคุณน่ะมันดูจะตัดสินใจอะไรไม่ได้หรือวาระเวลาที่คุณอยากจะเลือกเดินออกมาหรือปิดประตูตายตอกฝาลงกับใครมันทำไม่ได้มันดูเจ็บปวดสะเทือนใจมันดูเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคกับตัวคุณแล้วในตอนนี้เวลานี้เนี่ย อารมณ์มันเหมือนที่บัตรบอกไหมว่าอะไรนะตัวดีกับตัวไม่ดีมันกำลังทะเลาะกันอยู่นะคะคุณกำลังหาทางอยากจะแก้ไขมันจริงๆด้วยแล้วแฮงแมนก็ออกมาบอกถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกนะคะ เครียดคิดมากเจ็บปวดสะเทือนใจรักก็รักอยากหาวิธีการจัดการอยากจะออกไปอยู่ในจุดที่มันโอเคมากกว่านี้แต่ในที่นี้เวลานี้ค่ะเหมือนเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆเพราะไพ่ของคุณก็เป็นเวล ที่เข้ามาเวลคือโชคชะตาคือพรหมลิขิตคือเรื่องราวที่เหมือนประมาณว่า มันดำเนินมาถึงจุดจุดหนึ่งมันน่าจะเลยเรื่องราวของความที่แปลว่าเพิ่งจับโปะได้นะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครที่เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วในตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะแบบรักๆเลิกๆนะคะหรืออยู่ในภาวะที่บัตรบอกว่ามันแปลว่าตัวสุขกับตัวทุกข์ตัวดีกับตัวเลวมันทะเลาะกันนะคะทีนี้เรามาแอบดูนิดนึงดีกว่าว่านะในความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีกัน energy ตรงนี้เนี่ยตอนเนี้ยเวลาเนี้ยมันเป็นยังไงกันบ้างพลังงานไพ่เป็น judgment ค่ะ judgment เป็นว่ามันแปลว่าวิบากกรรมบุญทำกรรมแต่งทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะพลังงานไพ่เป็นชาริออตค่ะเส้นขนานในความสัมพันธ์เหนื่อยยากลำบากวิริยะอุตสาหะคุณอาจจะเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งเลิกลารักๆเลิกเลิกกับเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันก็เป็นเส้นขนานในความสัมพันธ์เป็นวิบากกรรมต่อกันในแบบนี้อยู่ได้นะเพราะว่าไพ่ในที่เนี้ยแม้คุณจะทะเลาะกันไปเดี๋ยวหกทาก็ขึ้นน่ะมันเลิกกันไปมันผิดแล้ว เป็นคนไม่ดีมาแล้ว ผมก็อยากจะขอกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง มาง้อคุณอีกครั้ง หรือฉันอยากจะกลับมาแบบขอโอกาสเขาอีกครั้ง มันเป็นวิบากกรรมความรักระหว่างนะคะชาวราศีกันย์กับคนรักคนรู้ใจจริงๆ เพราะว่านะคะในเรื่องราวเนี่ยมันก็ยังเป็นพลังงานไพ่ที่นะคะไพ่คนรักคนรู้ใจคุณเนี่ย นะคะยังต้องการให้คุณอยู่ในวิบากกรรมนี้อยู่ในเส้นขนานความสัมพันธ์ ยังเป็น third party หรือคนที่แบบสามถ้วยอะยังพูดยังคุยยังมีเคมีที่ตรงกันยังเป็นไลฟ์สไตล์เพื่อน ยังเป็นอะไรที่เหมือนประมาณว่าไปไปกลับกลับอะไรกันตรงนั้นอยู่เลย ทีนี้เรามาดู inner ลึกๆคำถามนี้ชาวราศีกันย์ต้องมีแน่นอนไอเขาเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ไอที่เขาไปไปกลับกลับอ่ะเขารักเราไหมเวลาขึ้นสามถ้วยมันก็มีเรื่องของความรักความรู้สึกอยู่ตรงนั้นนะข้อดีของสามถ้วยคือมันมีความรักความรู้สึกอยู่ตรงนั้นด้วย มีไลฟ์สไตล์เพื่อน มีความรู้สึกที่เคมีตรงกันมันก็มีด้วยนะคะไพ่เป็น7ถ้วยค่ะ7ถ้วยคือความเครียดความคิดมากนะคะ7ถ้วยคือวิบากกรรมความรักคุณเป็นตัวเลือกของเขาหรือเขาเป็นตัวเลือกของคุณนี่คือนะคะสิ่งที่ได้ในพลังงานไพ่ใน inner ว่าเฮ้ยเขาคิดยังไง แบบนี้นะการอยู่ในความสัมพันธ์มองดูความเป็นจริงก่อนเนาะถ้าคุณอยู่ในความถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกถามว่าเขาจะเลือกชาวราศีกันย์หรือเปล่านะคะพลังงานไพ่เป็น2ดาบอยู่ใน energy การตัดสินใจจริงๆแหม <laughs> แบบว่าไม่เข้าข้างใครนะคือเวลาขึ้นมาเป็นลักษณะคือไพ่คนรักคนรู้ใจของชาวราศีกันย์ขึ้นอยู่ใน energy ให้คุณเป็นตัวเลือกแล้วตัดสินใจดูอีกทีแล้วถามว่าเขาจะเลือกหรือเปล่านะพลังงานไพ่เป็น Hierophant Hierophant เป็น energy คือ moment แปลว่าอะไรผู้ใหญ่เลือกให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ความถูกต้องศีลธรรม แปลว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องตามศีลธรรมเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกคุณได้นะชาวราศีกันย์อันนี้ไปมองความจริงในตัวเองประกอบด้วยนะคะมองความจริงในตัวเองประกอบถ้าคุณอยู่ในความไม่ถูกต้องตามศีลธรรมไม่ได้มาจากผู้ใหญ่หนุนนำหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำนะเขาอาจจะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองนะเพราะชาวราศีกันย์ อาจจะไวเวอร์ซ่านะคะตรงนี้เนี่ยหรือคุณไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินชาวราศีพฤษภพวกมังกรพฤษภนะในช่วงเดือนนี้ไตรมาสนี้นะดราม่าความรักมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใน energy เนี่ยนะคะในการที่คุณเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์อย่างที่บัตรบอกเขาอาจมีเกณฑ์จะตัดสินใจโดยใช้ Hierophant นะคะเป็นสิ่งประกอบในการนะคะนำทางนะคะว่าเขาจะตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกคุณเพราะฉะนั้นไปดูความจริงว่าคุณมาถูกต้องตามศีลธรรมไหมนะคะเป็น energy ของผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำไหมนะคะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมามากพอไหมนะคะแล้วในพลังงานไพ่เนี่ยมันบอกถึง เจ็ดดาบนะหัวร้อนเอาแต่ใจขัดแย้งตัดสินใจ เจ็ดดาบนะคะเปจี้ขอโทษนะคะเจ็ดดาบแปลว่าชู้สาวนอกใจไม่ตรงไปไม่ตรงมาโกหกหลอกลวงเพราะฉะนั้นในเรื่องราวเนี่ยนะคะไพ่ของคนรักคนรู้ใจชาวราศีกันเองนะ อาจจะมองในเรื่องเหมือนประมาณว่าการตัดสินใจนี้อาจจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ของคนรักคนรู้ใจเองอาจจะหมายถึงว่าชาวราศีกันเป็นคนที่แบบว่าชู้สาวนอกใจเองก็ได้นะอันนี้มันก็ช่วยนะคะสรุปให้เป็น guideline ชาวราศีกันเอาไว้และรวมถึงค่ะไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภจริงๆนะคะหรือแปลว่าการอุปถัมภ์การช่วยเหลือหรือแปลว่านะคะคนที่เข้ามาจีบหรือแปลว่าใน energy มันนะคะดูนะคะ อยากจะ พบเจอกันเดินทางมาหากันหรือการที่นะคะวิตกกังวลในเส้นทางที่เราเดินไปเพราะฉะนั้น ในไพ่ความคิดความรู้สึกของชาวคนรักคนรู้ใจชาวราศีกันปัสรุปให้แบบนี้นะหนึ่งมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมนำพาจริงๆนะคะคุณมีวิบากกรรมนำพาแล้วเขายังต้องการให้คุณอยู่ในวิบากกรรมนี้ในลักษณะคือจะเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ค่อนข้างมีเคมีที่ตรงกันมีความรักความชอบอยู่ในตรงนั้นนะคะแต่มันก็รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของความชู้สาวนอกใจด้วยและในเรื่องราวของการตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์อย่างที่ปัดบอกไปแล้วอาจจะอยู่ที่นะคะการเป็นอัศวินถือเหรียญคือการอุปถัมภ์การช่วยเหลือหรืออาจจะอยู่ที่นะคะในโมเมนต์เขาเรียกว่าศีลธรรมนำพานะคะในการคัดกรองนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ความถูกต้องในความคัดกรองแบบนี้ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะไพ่ของความคิดความรู้สึกของคนรักคนรู้ใจชาวราศีกันลองเอาไป guideline และไปประกอบความจริงในชีวิตตัวเองดูเนาะนะคะแต่ขอยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านะคะการดูดวงในวันนี้มันเป็น general reading นะอย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นของตัวเองจนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัวใครสนใจก็ add ไลน์ปัดโหรา99ได้เวลามาดูดวงกับปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะเพราะฉะนั้นตามวันเดือนปีเกิดเนี่ยจะบอกได้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีเป็นคู่วิบากกรรมคู่เจ้ากรรมนายเวรทุกคู่สามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนเน้นเรื่องของการทำบุญวาสนาร่วมกันรู้จักดวงเขารู้จักดวงเราประคับประคองชีวิตประคับประคองความรักความสัมพันธ์มันสามารถไปได้ทุกคู่อย่างแน่นอน guideline เอาไว้นิดนึงค่ะสำหรับนะคะหนุ่มสาวชาวราศีกันย์ที่อยากจะพิชิตใจของกันและกัน นะคะอยากพิชิตใจของกันและกันนะคะก็ฝากติดตามไปที่เพจ Facebook ของอาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่นะคะ สาวราศีกันย์นะคะสาวราศีกันย์จะเป็นสาวที่ใช้ sixth sense ของตัวเองนำทางในเรื่องของความรักสักหน่อยใครที่ทำให้เธอมีความรู้สึกว่านะคะรักนี้เหมือนพรหมลิขิตเธอจะติดตรึงตราฝังใจ นะคะคนคนนั้นอย่างมากมายนะคะแล้วยิ่งนะคะเธอได้รับการยอมรับเปิดเผยกับครอบครัวเพื่อนฝูงสังคมของฝ่ายชายด้วยบอกเลยว่าเธอจะมีความรู้สึกประทับใจนะคะคือยิ่งไปเจอผู้ชายที่ดูมีอีโก้ไม่อยากเปิดเผยอะไรกับใครแต่มาเปิดเผยกับเธอชาวราศีกันย์โอ้โหเธอจะรู้สึกติดตาตึงใจประทับใจอาวรณ์อะไรในคนนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวทีนี้สำหรับสาวที่อยากจะประชิดใจนะคะหนุ่มราศีกันย์นะคะหนุ่มราศีกันย์เนี่ยเป็นคนที่ ชอบความชัดเจนชอบมีบทบาทในทุกๆอย่างในตัวแฟนของตัวเองนะหรือคนรักของตัวเองนะคะการดูแลครอบครัวแม่บ้านแม่เรือนยิ่งจะทำให้นะคะหนุ่มราศีกันย์ประทับใจเป็นอย่างมากนะคะหนุ่มราศีกันย์บางคนบางท่านก็จะชอบสาวที่แบบดูเซ็กซี่แต่เรียบร้อยนะคะทันสมัยแต่ไม่นะคะเชยจนเกินไปนะคะโมเมนต์ประมาณนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่นะอยากพิชิตใจหนุ่มราศีกันย์นะคะเรียกว่านะคะรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> guideline ให้สาวราศีกันย์นะจ๊ะหนุ่มสาวราศีกันย์นะจ๊ะทีนี้ค่ะในเรื่องราวของความรักชาวราศีกันย์ปี 2564 คู่แท้คู่วิบากกรรมของชาวราศีกันย์นะคะ ราศีที่เป็นคู่แท้คู่มิตรนะคู่แท้กับคู่มิตรก่อนเนาะ ของชาวราศีกันย์ได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีกุมราศีเมษพฤษภกรกฎสิงห์กันย์ตุลและราศีพิจิกส่วนคู่ที่เป็นวิบากกรรมต่อกันนะคะเน้นว่าต้องไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเยอะๆหน่อยนะคะอันดับแรกค่ะเป็นชาวราศีมีนนะคะราศีมีนนะคะอันดับต่อมาค่ะเป็นชาวราศีเมถุนและระดับต่อมาค่ะเป็นชาวราศีธนูโดยเฉพาะกันกับธนูนะคือกันอ่ะจะมีความหยุ่มหยิมส่วนธนูอ่ะจะเป็นคนที่เบื่อง่ายและไม่ชอบคนงี่เง่านะคะอันนี้บอกเลยนะเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ไปจูน energy ตรงนี้กันให้ดีๆนะจ๊ะส่วนชาวราศีกันย์กับชาวราศีเมถุนเมถุนก็เป็นกลุ่มคล้ายๆนิสัยชอบการเปลี่ยนแปลงทันสมัยเซ็กซี่ดูดีชอบอะไรที่มันดูแบบว่าไม่ดูน่าเบื่อหน่ายนะคะแต่ชาวราศีกันย์เวลาเข้าคู่กับชาวธาตุลมธาตุไฟ นะคะด้วยความที่กันตัวเองที่เป็นคนเป็นชาวธาตุดินพอไปเจอหนุ่มเสน่ห์แรงหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีสาวๆวิ่งเข้าหา นะคะคุณก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาแล้วว่าโอ้โหจับผิดคิดลบหึงหวงนะคะเริ่มเกิดพลังงานความงี่เง่าในตัวเองเล็กๆน้อยๆแล้วเพิ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะให้พลิกสถานการณ์นะให้พลิกสถานการณ์ถ้าคุณดิวกับ2ราศีนี้อารมณ์ต้องเป็นแบบสาวอารมณ์ดีท่องเที่ยวเก่ง friendly ขี้เล่นไลฟ์สไตล์แบบดูแบบเฉิดฉายมั่นใจในตัวเอง ดูแบบฉันเป็นหนึ่งในตองอูฉันไม่ต้องแบบวิ่งไล่ตามเธอหรอกแต่จริงๆแล้วเราอาจจะวิ่งไล่ตามหรือรู้สึกหึงหวงเขาอยู่แต่ว่าต้องอมภูมิเนาะเป็นนักมวยที่เก็บอาการอะไรแบบนี้เนาะนะคะสำหรับชาวราศีกันเลยบอกเลยว่า energy นี้คุณสามารถชนะใจอีกฝ่ายได้หรือประคับประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างแน่นอนส่วนราศีมีนค่ะราศีกันกับราศีมีนเนี่ย energy นะคะต้องระวังตรงที่ว่ามันเป็นความเฉื่อยชาจนเกินไปเฉื่อยชาช้าช้าได้พาเล่มงามจนเรื่อยๆจนเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะจนไม่รู้ว่านะคะต่างคนต่างรู้สึกกันยังไงนะคะต่างคนต่างนั่งคิด ของแต่ละฝ่ายอยู่อย่างเดียวแต่ไม่นะคะนะมาเอามาแบบจูนหากันเหมือนเส้นขนานในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าในเรื่องราวความรักชาวราศีกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้บทสรุปของคุณในเดือนนี้ค่ะนะคะ Happy Valentine ของคุณจะเป็น Happy Valentine หรือเปล่านะเพราะว่าเท่าที่เห็นมาในความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนอยู่ในพลังงานที่เขากำลังตัดสินใจในตัวคุณหรือคุณตัดสินใจในตัวเขาอันนี้บอกเลยเพราะว่าไพ่เขามีไพ่ของการตัดสินใจไพ่คุณก็แปลว่าไปต่อหรือพอทีแล้วแนวโน้มมันดูจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นไปแล้วด้วยแล้วอย่างที่บอกค่ะมันน่าจะเกิดขึ้นเป็นปัญหานะคะสับสนลุงลังมาได้สักพักนึงที่คุณมีความรู้สึกมันอาจจะไม่นานก็ได้นะแต่คุณมีความรู้สึกมันนานเกินไปละแบบนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเราดูไพ่ค่ะว่าพลังงานไพ่ให้คำแนะนำอะไรขึ้นมาในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณพลังงานไพ่ขึ้นมาเป็น4ถ้วยค่ะ4ถ้วยคือ น่าจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์มากมายแต่คุณไม่ลืมคนเก่าคนนั้นนะคะแบบคุณงงๆเหมือนกันนะ <laughs> ไพ่เป็น Justice ค่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลแบบนี้ก็ได้หรือแปลว่า3คน3ความแบบนี้ก็ได้ด้วย7เหรียญค่ะไม่โรแมนติกอิสรภาพนะคะห่างเหินรอคอยนะคะ energy นี้เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะพลังงานไพ่เป็น9ดาบค่ะความเครียดความคิดมาก นะดูชาวราศีกันนะคะใน energy นี้คุณจะอยู่ในภวังค์ของการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แก้ไม่ตกเนาะนะคะใช้คำว่าแก้ไม่ตกละกันอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ก็รู้สึกไม่โอเคแต่พอจะถอยหลังในความรู้สึกในความสัมพันธ์ก็ดูน่าจะนะคะไม่สามารถที่จะตัดได้นะคะคุณยังเจอความสัมพันธ์ไปไปกลับๆอยู่ทั้งที่เครียดคิดมากอยากเลิกมาดูคุณภาพความรักนะคะของคุณเนี่ยคะแนนไม่ค่อยดีละมีความจืดจางไม่โรแมนติกห่างเหินดูเป็นอิสรภาพและเนาะนะคะแล้วมันอาจจะเป็น3คน3ความก็ได้แต่ในที่นี้แปลว่าความขัดแย้งก็ได้หรือในที่นี้ค่ะคุณอาจจะมีการแบบเคลียร์กันแบบ 2-3 คนนะแต่เคลียร์กันดีๆนะไพ่ Justice เวลาขึ้นนะเคลียร์กัน 2-3 คนมันจะเป็นปากเสียงได้เนาะนะคะแล้วในที่นี้คุณก็อยู่ในภวังค์ที่แบบอยากมีเขาแบบถูกต้องนะแต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้จริงๆสักทีเพราะไพ่มันยังเป็น9ดาบกับ The Strength อยู่เลยนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่มาจากอีโก้หรือการควบคุม control ด้วยนะจ๊ะชาวราศีกัน นะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ในเดือนนะคะกุมภาพันธ์เรื่องราวความรักของคุณค่ะชาวราศีกันย์ที่มาดูดวงเนี่ยนะคะน่าจะถามแน่นอนอาจารย์คะจะไปต่อหรือพอทีเรื่องราวจะจบกันยังไงเขาจะเลือกใครเขาใช่เนื้อคู่ของคุณหรือเปล่าในช่วงนี้เวลานี้ความรักของคุณจะ happy ending ไปในทิศทางไหนถ้าเลือกประคับประคองแล้วจะ happy ไหมหรือนะคะในความเปลี่ยนไปของเขาในที่นี้มันมีความสุ่มเสี่ยงในความรักความสัมพันธ์หรือไม่นะคะก็ add ไลน์ปั่นโหรา 99 ได้นะจ๊ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอให้ชาวราศีกันย์ผ่านได้ทุกอุปสรรคเรื่องราวปัญหาในความรักพบเจอคู่แท้ของตัวเองและนะคะ Happy Valentine Day การดูดวงในวันนี้เป็น General Reading ค่ะถ้าคุณอยู่ในภาวะของความเครียดความคิดมากเลือกไม่ได้อยากจะแก้ไขอะไรก็ไม่ได้นะ ตามไพ่ใบล่างของคุณเลยค่ะสี่เหรียญ จงยืนอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองแล้วปลอดภัยทำบุญไหว้พระนั่งสมาธิกรรมฐานนะคะเอาแบบนี้ก่อนเลยค่ะนะคะปัดว่าเป็นอะไรที่นะคะปรุงจิตปรุงใจให้พร้อมซะก่อนแล้วค่อยนะมีสติแล้วแก้ไขไปทีละเรื่องทีละอย่างนะจ๊ะชาวราศีกันย์ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า